โอ้ เอาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ หลุมแรกของ เกษตรพัฒนา รุ่นเงินมีครับผม ของปีนี้นะ เพราะว่าที่ลงนี่น่าจะเป็นนาลอกหรือเปล่าครับ ลอกประมาณ 2 ปีแล้วแหละ อีก ติด พอ นี่ ជីកត្រេះចេញផុតเลย
កាត់ទេវែវ
หน่อย
បាទ កនីវក៏
កនីវមួយ
វែវ
នីវនុយណាតលាវ
វែវនេះណា
បើកនីវពួកបីខែក៏
នេះវាផ្សេងវិញនោះ វាក្រោយចេះវាមួយ វាផុតទៅឃើញតែនេះហើយ
น้องคนเด้อ ไม่ดิ้นดีที่สุด
โอ้ ลึกนะนี่
ไม่ลึกแล้ว
<laughs> ต้องลึกไว้ก่อนครับพี่น้อง
ถ้าดิ้นนะจบชีวิต
จบชีวิต ดีไม่มีน้ำนะนี่
เรียบร้อย
แต่เลาะเลยกรุง อันนี้เสร็จเลาะมาឆ្នាំនេះ ពីឆ្នាំនេះហ្នឹង 3 ឆ្នាំនេះ ลอก 3 ปีนี้ครับพี่น้อง ปีที่แล้วไม่เป็นไรนะ แม่นแต่กรุง เพราะว่าปีที่แล้วไม่มีน้ำ <laughs> ปีนี้น้ำเยอะครับ ปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ ฝนท้ายปีครับ
สองรอบเนาะอาจารย์ ปล่อยไปไหนก็ไม่ไป
นี่นะ ตรงนี้ก็จะลงแล้วแหละนี่ เนี่ย
รู้ยังรู้ เปผมลืม
โอ้ เหลืออยู่หน้าเดียวเองเนาะ โอ้ รอบเดียวครับนี่ ไปรอบเดียวก็เสร็จ ไม่เสร็จ
ปีเลย แค่ได้แค่หลังบูน
อยู่แต่เมืองนั่นนะ
ไม่ใช่รถยนต์
ปูนนะ กระโดดปีอะ
อารา
ได้เลยท่อนเดียวเลย
อาคลือไหน คนเคยทำเหรอ
อยู่ได้ บ่มาปรับ
บ่เอาแต่ปรับ
อยู่ได้เตรียมพาได้ใจ
<laughs>
สบายมาก
บายฮะนาย
ถอยออกเด้อครับ
พุ่งกระจายเลย
ถอยหลังอีก แซ่บ ถอยก่อน เผื่อถอยหลัง
พ้นไหมนี่ คันนาเนี่ยน่ากลัวเด้ เรียบร้อยครับ
ไกลใจสักไกลใจสัก
อ่ะ พนักงาน
กรมที่ดินครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่เอาแล้ว ให้ตายสิ โอ้ เกือบจมนะพี่น้อง ถ้าจมอีกนี่ยับเลยครับ
แต่ทีนี้มาจะเก่งมันไหน ถ่ายตัดจีอย่างได้กรมที่ดินโอ้ย
ที่ยังเป็นกลางเนี่ย โอ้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  โอ้ยุบตามเลยนะโอ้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  ให้ตายสิ นาลอกครับพี่น้องน่ากลัวงี้แหละนาลอก โอ้โอ้ อ๋อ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 โอ้ โอ้ อ่ะขนไม้กลับบ้านนะผม <laughs>
ต้นไม้อะไร
โอ้ต้องเทข้าวออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นไม่ขึ้นแน่นอนนะ ข้าวก็เยอะอยู่ดิ
โจรนั่นหนัก
ตอนนี้ได้ตัวยังไงเนี่ย
เปลี่ยนเลย
เราอะ
ไว้ ต้องตัด เพิ่มดักลง ดักเดินหน่อย
เจ๊งกับบ้านบ่
ไปดักเถอะ ไปดักโยน
ตามพวง ตามพวง
โอ้เจมาแต่ตอนจบไม่คือ
เออ
ถ้ารถไม่ขึ้นเจไม่มาหรอก
ธรรมดาที่ไหน
ให้ตายสิ
ดักคือ
ให้ตายสิ
โอ้
จะไม่ได้กับเขาแล้ว
เอาเจ๊กลับเราขึ้นรถคืนเลยเนี่ย
เจ๊มากับ
<laughs>
ว่าจะไม่ได้กับเขาแล้วปีนี้น่ะ
โอ้
เอาจนได้
เชยครับ ปีนี้ใครไม่ติดเชย
เชย
<laughs>
ตามเทรนตามเทรน
หลุมแรกของปีครับพี่น้อง
โอ้ย ไปเอารถ ไถมาขนไปทีละเม็ดทีละเม็ด อุ้ยใหญ่ค่ะแต่มัน
โอ้ ยับเลยพี่น้อง
ไอ้เคกิสตู้เจ๊งไว้แต่เซ็ตหน่อยแต่ จบแล้วไม่ตันนะเว้ย
นี่จะจมตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละเนี่ย
อาที่น้องมันอุ้ย
ยาย เคยไประเบิดมาเป็นน้อยไรใจ
ไอ้น้องเมียมวยหนู
เออมันก็ดับบ้านกับปู่เจียง
ตีนี่เมียแตรเลย
เออ
คือดันเลิงเหรอ
ไม่น่าเป็น
ดันเจนบอลเลย
รถไฟมาดันเต้ามัน รถไฟเอารถ
แต่จะเรารู้ใจแต่ยิ่งเป็น
มือตัวอีกูเจียงกันเนาะไหม
งานมันต้องทักกันเองกูเจียงมันเลย
ข้างในไปกู
เออ แต่ก็ไม่พ้นครับเพราะว่าปีนี้ น้ำมันท้ายปีครับพี่น้อง
ตามกระแสครับตามกระแส
สองรอบ
ตามกระแส
ใครไม่ติดลมไม่ตามเทรนนะคะ
<laughs> ปีนี้น้ำท้ายปีครับน้ำดี
รถตัดกันเลยติด
โซคอขาด
บ้า
โซคอได้
กองลูกตีหรอ
โซกอได้
กอได้
โซกอ
โซกอได้
เมียนวะ
โซโกโอโซโก โซโค โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ยายเอ้ยก็จ้าตบเตี้ย
กรุ๊ปเลย
เอาไปใส่ที่อัพ
เดี๋ยวคลุมไว้ก่อน
ไทยโจจะเผากูมาเนี่ยจะตายมาปรุงจับกูหน่อย บาท
หัวนี้
เนี่ยตะเวลามีเนาะ
บาท
บำไทยเราเจ๊งกำลัง
เดี๋ยวจะเราใจสรา
หน่อย
มุนยับ
บน
ยายก็พยายามเซฟเองนั่นแหละ วิ่งไปเอาแยงมาละ
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็บายบายครับผมสวัสดีครับ